ทุกคน รู้จักสิ่งที่เรียกว่าผีหรือเปล่า น่าจะรู้จักกันใช่ไหมแล้วก็น่าจะเคยเจอเรื่องประหลาดไม่มากก็น้อย ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการเล่าเรื่อง เรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นที่บ้านคุณน้าของผมนะครับผมนะ ซึ่ง ผมรู้สึกว่า <laughs> สถานที่ที่บ้านคุณน้านี่น่าแบบน่าจะเฮี้ยนที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเนาะ เออ อาจจะพูดไม่ค่อยเข้าใจหน่อย โอเคเนาะ ก็ จะเป็นยังไงก็ไปเริ่มรับฟังกันเลย ไป
Girl, summer's been lonely, yeah. At first, I was hesitant, like a skeleton. You 20, but intelligent. Now all them other bitches so
เอาละทุกคน เปลี่ยนเซต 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 ทำฉากให้มืดลง โอเค เปลี่ยน sound effect อย่าเอาเพลงมุ้งมิ้งมานะคุณเน โอเค โอเค ก็เริ่มเล่ากันเลย คือเหตุการณ์ที่บ้านคุณแม่ผมนะ ก็จะเป็นเหตุการณ์ สมัยช่วงประมาณป.6 หรือม.1 เนาะ ก็สมัยนั้น เป็นช่วงที่แบบ ประมาณช่วงปิดเทอมเนาะ ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบ ผมได้ไปพักผ่อน ไปเที่ยวที่บ้าน ของญาติๆหลายๆคนเนาะ ก็ช่วงเวลานั้นผมก็ได้ไปเที่ยวบ้านคุณน้าเนาะ ซึ่งไปพักผ่อนแหละ ไม่ใช่อะไร ไปหาญาติสาวด้วย ทำไม <laughs> ก็น้องแหละ เอาง่ายๆ ซึ่งที่นั่นก็จะมี น้าสาวกับน้าชายเนาะ แล้วก็เป็นลูกของน้าอีก3คน ใช่ ก็จะมีน้องชายผมกับผมเนี่ยแหละที่ไป โอเคเนาะ ก็ประเด็นเข้าเรื่องกันเลย คือ ในช่วงเวลานั้น คือประมาณตอน ช่วงไหนอะ ผมไม่ได้เขียนสคริปต์มานะ อันนี้ผมเล่าสดเลย คือช่วงเวลานั้นคือประมาณ ช่วง1ทุ่มถึง2ทุ่ม คือ ช่วงเวลานั้นอะ น้าผมบอกว่า จะไป ซื้อข้าวกับพวกน้าๆไหม ไปกิน ไปทานข้าวอะไรประมาณนั้นอะ ไปทานข้าวด้านนอกเนาะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้สึกหิวเท่าไหร่ ช่วงเวลานั้นอะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ใกล้ๆเย็นแล้วนะ ยังไม่เข้าสู่ช่วง1ถึง2ทุ่มเลยเนาะ ซึ่งสาเหตุอาจจะเป็นเพราะเด็กแหละ ตอนเด็กผมชอบเล่นคอมมาก ตอนเด็กผมชอบเล่นคอมมาก ไอ้เหี้ย ไปหนึ่งเด้อ <laughs> เมื่อกี้มีเสียงอะไร <laughs> ตอนกำลังอัดคลิป โอเค ก็ ต่อกันเลยเนาะ ก็หลังจากที่น้าผมก็แบบ โอเค ก็ปล่อยให้ผมอยู่กับน้องที่บ้าน2คน น้องผมก็ไม่ไปด้วยเนาะ โอเค น้าสาวกับน้าชายผมก็ไปทานข้าวกับลูกๆของพวกเขาเนาะ ผมก็อยู่ที่บ้านกับน้องนั่นแหละ เล่นเกมไปด้วยกัน แล้วรู้สึกว่าน้าน่ะจะกลับมาช้าหน่อยเนาะ ทำให้ผมเลยสงสัย ไปทำห่าอะไรวะ โอเค ก็ต่อกันเลย ก็หลังจากนั้นผมก็ได้ เล่นเกมไปเรื่อยๆเนาะ เล่นเกมในคอมของน้านั่นแหละเนาะโอเคพอประมาณหนึ่ง ประมาณเข้าช่วง1 ทุ่มใช่ประมาณ1 ทุ่ม ผมก็ได้เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆแล้ว ผมได้ยินเสียงมาจากห้องครัวเนาะ เริ่มได้ยินเสียงประตูปิดเอง ผมกับน้องก็ได้มองหน้ากันแล้วก็ เสียง จุดๆๆอะไรวะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะผมนะผม ก็ประมาณว่าคุยกันว่าใครจะไปดูกันไหม น้องก็แบบไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ ผมก็เหมือนกันเลยแหละ แต่ด้วยความสงสัยแหละผมก็ได้เข้าไปดูเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไร ผมก็เลยกลับไปเล่นที่คอมต่อนะผมนะ เล่นไปเรื่อยๆสักพักจนเข้าถึง2 ทุ่ม น้าผมก็กลับมาพอดีเนาะ ผมก็ได้เล่าให้น้าฟังเนาะแต่น้าก็ไม่ได้เอะใจอะไร หลังจากนั้น ไม่กี่วันต่อมาผมก็ยังอยู่บ้านน้าอยู่เลยยังไม่ได้กลับบ้านเลยเนาะ ผมก็อยู่ไปเรื่อย จนมาถึงวันหนึ่ง เป็นช่วงเช้า วันนี้น้าให้ผมชวนผมจะออกกำลังกายที่สวนใช่ปะสวนสาธารณะ แต่ผมก็ไม่ได้ไปเนื่องจากความงัวเงียของผม <laughs> ผมง่วงมากตอนนั้นผมไม่ได้อยากไปออกกำลังกายด้วยซ้ำประมาณช่วงเช้าประมาณ7 โมงอ่ะ ซึ่งไหนๆก็เป็นช่วงปิดเทอมแล้วผมก็แบบอยากจะขอนอนต่อ แต่ที่ไหนได้ผมตื่นขึ้นมาเล่นเกมก่อน <laughs> กูพูดไปแล้วกูรู้สึกว่า กูเป็นคนชั่วมากกว่าเดิม โอเคต่อก็หลังจากนั้นผมก็ได้เล่นกับเล่นคอมเป็นคนเดียวเนาะก็น้องน้องผมก็ ไปที่สวนสาธารณะเหมือนกันเนาะทำให้ผมอยู่บ้านคนเดียวซึ่งตอนที่ผมกำลังเล่นเกมอยู่นั้นก็ ของเล่นอะ รู้จักของเล่นของเล่นของเด็กๆใช่ป่ะเป็นพวกเลโก้ใช่มันตั้งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็พวกพื้นแต่เลโก้ที่มันต่อแล้วมันดันล้มขึ้นมา ใช่ทำให้ผมเอะใจมาก คือแบบตอนนั้นผมก็ได้ไม่ได้เอะใจอะไรมากเท่าไหร่เนาะ อาจจะงงๆนิดนึงเนาะเพราะผมไม่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลย โอเคก็หลังจากนั้นก็ ผมก็ไม่ค่อยเอะใจเท่าไหร่เพราะว่าผมคิดว่าลมพัดแน่นอน แต่ผมลองดูอีกทีหนึ่ง คือพัดลมก็ไม่ได้เปิดเอาไว้ แถมประตูกับหน้าต่างก็ปิด ผมเริ่มไม่แน่ใจละ แล้วหลังจากนั้นผมก็เล่นต่อไปเรื่อยๆ เล่นเกม ตามภาษาเด็กอ่ะ ก็ได้ยินเสียงอีกละ ได้ยินอีกละ แล้วก็พอผมหันไปปุ๊บ เลโก้ของ ญาติผมอ่ะ มันล้มต่อหน้าผมเลย คือแบบตอนนั้นผมตกใจมาก แต่ก็ ก็ด้วยว่าเขาที่ว่าตอนนั้นผมเป็นเด็กอ่ะผมเลยรีบเปิดประตูออกไปด้านนอกสักพักหนึ่ง แล้วประเด็นคือน้าผมก็กลับมาพอดี ผมก็เลยเล่าให้น้าฟัง น้าผมก็เลยบอกว่าแบบ นั่นเป็นเพราะลมแหละใช่ประมาณนั้น ผมก็แบบ ช่างแม่งน่าจะเป็นเพราะลมจริงๆแหละ โอเค พอหลังจากนั้นปุ๊บ ก็ผมก็ได้แบบ ตอนคือผมก็ได้แบบนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่เลย ได้แต่คิดเรื่องตอนเช้ากับเรื่องไม่กี่วันก่อน เรื่องที่แบบเสียงประตูมันปิดเองเนาะ มันอาจจะไม่ได้ แบบประหลาดอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ผมก็แบบ ไอ้เหี้ยน่ากลัวใช่ไหม สำหรับเด็กมันน่ากลัวนะเฮ้ย ตอนนั้นแบบผมไม่ค่อยอยากจะไปบ้านน้าเท่าไหร่แล้วอะตอนนั้น <laughs> คือแบบถ้าน้าชวนไปบ้านเมื่อไหร่นี่ผมคือแบบผมต้องคิดหนักนิดนึงอะกว่าจะไปโอเค คลิปนี้ก็น่าจะยาวกว่าเดิมแบบ 300% เนาะ เหตุผลที่ผมมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่า ขี้เกียจเล่นเกม <laughs> แล้วก็หอพักก็ไม่ได้เป็นใจให้ผมด้วยเนาะ เพราะว่าที่หอพักไม่ได้ให้อนุญาตให้ผมเล่นมือถือเนาะ โอเคก็สำหรับนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะคลิปอาจจะยาวเดี๋ยวคุณเนบ่น <laughs> โอเคก็เอาไว้แค่นี้นะผมนะสำหรับนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะผมนะเปลี่ยน เลยเปลี่ยนฉากเพิ่มแสงสว่างนิดนึงนั่นแหละโอเค ก็เอาไว้แค่นี้นะผมนะตอนนี้ ก็แค่นี้บายครับผม
Always on my mind, on my mind.